อะ
ขาอ่อนอีกแล้ว โอ้โห
ไม่
กระชากใจ
อยากเล่นเป็นใครเหรอครับ โอ้โห น่าเล่นหลายคนเลยอ่ะ <laughs> อิทธิก็น่าเล่นนะ
อีกจ้าใช่ไหมเพราะมีสาวๆมาแย่งไง
อ๋อได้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 
เลือกได้เลยอ่ะ น่าจะได้อยู่เพราะว่า
ได้ได้อยู่ได้น่าจะเล่นได้อยู่
ใช่ผมก็ได้คุยกับพี่ตั้มบ้างไงแบบพี่วันนี้ถ่ายมาเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยโอ้ยสุดยอดเลยทีเดียวอย่างนี้ทุกครั้งเลย
อ๋อพี่ เอาอารมณ์ออกมาใช้ได้สุดยอด
ที่พี่เล่าให้ผมฟังไง
ว่า
วันที่ลงไปในทะเลอ่ะ
เฮ้ย
วันนี้ลงมาในทะเล
ฉากใน ฉากในทะเลอ่ะเออ
ในทะเล
แล้วไง
ฉากในทะเลที่พี่บอกว่าพี่ขึ้นมาไม่ได้อ่ะที่แบบเหมือน
เพราะอะไรเหรอ
แมงกะพรุนนะสิ แมงกะพรุนเยอะตรงนั้นมันแบบ
เดี๋ยวใช่หรือเปล่า
ทำไมขึ้นทะเลไม่ได้นะ
มันแมงกะพรุนมันเยอะมันเดินผ่านไปไม่ได้
เบอร์ กางเกงว่ายน้ำมันบางมาก
อ๋อ
ตอนนั้นกางเกงมันแบบมันเป็นยังไง
ใช่ ไม่ใช่มันเป็นกางเกงเจเจตัวเดียวทีดี
อ่า อ๋อ
เออ
แล้ว
จะพูดอะไรให้เกียรติเชอตาด้วยนะลูก
ใช่เกงนงเกงในก็ไม่มีไง
แล้ว
อ๋อ
แล้วจะเดินออกไปแมงกะพรุนมันเยอะ
อ๋อ
อ๋อ
ข้างหน้าแมงกะพรุนมันเยอะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าพี่ครับเออเลยขึ้นไม่ได้
เลยขึ้นไม่ได้
ไม่ต้องอธิบายหรอกตามสีหน้าทุกคนไม่มีใครเชื่อเลย
แล้ว
เออ